ปหลวงซิดนะฮะ
ผมเดาวันนี้ดีครับ
<laughs>
เอาวันแล้ววันเดียว
สวัสดีครับ โอ้แล้วนี่อย่ามาซัวฮือทนายอำเภอเนี่ยเหียคนเดียวเลยฮะ
อาสา
<laughs> ท่านอาสาเนาะ <laughs> ท่านพระครู
G-Folk เดี๋ยววันอาทิตย์อาจารย์โก้จะนำคุณไอ้ปาคุณชยดิษ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นประธานบริษัทที่เปิ้นทำเกี่ยวกับSDGs ก็คือจะมาพัฒนากองดินหนองเลงซ้ายของ G-Folk นะ
ครับ
G-Folk ต้องมารวมเพื่อได้นะ 8:30 ที่ หอไอ้ จันสอง แล้วก็ไปลงพื้นที่
จันทร์สองที่ไหนครับ
วันอาทิตย์ อำเภอกะ
อ๋อวันอาทิตย์
เดี๋ยวนิมนต์พระครูตัว
ครับ
ไม่หลวงตัวจะเอาเครือข่ายตีเข้มแข็งไปเพราะว่าเปิ้นจะเอาตัวแทนบริษัทที่เปิ้นจะทำเกี่ยวกับCSR เนี่ยเงินคืนความสุขให้กับ เกี่ยวกับพื้นที่สีเขียวอ่ะ
ครับ
เปิ้นจะเอางบมาลงตรงที่ กองดินว่าจะย่าอย่างได้พอ
อ๋อ
โอเคนะ
ได้ครับผม
G-Folk ต้องร่วมมือนะต้องไปนะไปบ่ได้นะ
อ๋อได้ครับยินดีครับยินดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากประชุมท่านสัก 8:30 ถึงประมาณ 9:30 ชั่วโมงเราฟังแนวทางสรุปอย่างหมดก่อน
ครับ
หารือเสร็จเราก็จะปาเปิดลงพื้นที่
อ๋อได้ครับผม
ดีก็
ครับ8:30นะครับเนาะ
หันก็ปลัดกระทรวงมาปุ๊บหันผลเลย
ครับ
ถ้าคุณชัยดิษหันตัวปุ๊บก็จะ
<laughs>
27 27
หางบประมาณมาลงให้เลย
ครับ โอเค
เขาก็จะได้อันถ้าเขาหมอยากองดินสองอันนั้นก็จะเป็นยังเขาอู้กันนะ
27 พอดีกันนะกะ
ครับ
เพราะว่า
ตอนเจ้านี่ไป
ชลประทานเปิ่นบ่มีงบมาให้เขาลงไง
ครับ
ชาวบ้านเขานี่ก็มีแฮงเต็มที่แต่
ก็น่าจะวันค่ำเหมือนเหรอ
การจะบุกเนี่ยของดินมันต้องมีวัสดุอุปกรณ์พอสมควรการแฮงบ่ได้ต้องใจวิชาการเลย
อืม ครับ
พอดีกันพอดีขึ้นจะขึ้นดอยอยู่ครับ
ครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอครับผม ก็เป็นข่าวดีแห่งเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจครับตอนนี้ครับ เรื่องการบริหารจัดการน้ำก็เริ่มทำควบคู่ไปครับการบริหารจัดการดินครับกล่องดินที่หนองเลงซ้ายก็ ผมก็นี่ฮะให้ได้รับรู้ไปพร้อมๆกันครับนายอำเภอก็ บอกแล้วว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ครับ อาจารย์นากับอาจารย์โก้มันก็จะมา พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนากล่องดินที่หนองเลงทรายตัวก็ถ้าจะเป็นจะได้วันพุธผมก็คงจะ วันอาทิตย์นะฮะผมก็คงจะได้ เข้าร่วมกิจกรรมตัวแล้วก็จะพยายามเก็บบรรยากาศข้อมูลมาถ่ายทอดให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจให้ได้ฮู้ได้หันไปพร้อมๆกันครับเพราะว่ากำลังสำคัญในการพัฒนาแม่ใจนะฮะก็อยู่ที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับถ้าทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็ถ้ามีงบประมาณวัสดุอุปกรณ์มาแล้วก็เฮาเป็นแฮงนะฮะเปิ้นเป็นอุปกรณ์เปิ้นสนับสนุนมาแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะพัฒนาได้ครับแต่ถ้ามีกะอุปกรณ์บ่มีคนเนี่ยมันก็ไปบ่ถึงไหนแน่นอนครับสำหรับหนองเลงซ้ายของเฮา ก็ หน้าที่ของ G-Folk ก็คงจะเป็นการเป็นสื่อนะฮะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะนี่ครับโดยเฉพาะคุณหมอสุรพลก็ทำหน้าที่ทั้งสื่อมาเหมือนกันครับนี่มาร่วมไม้ร่วมมือกันนะฮะ สีถ้อยแม่ใจแม่ซุกปลาแฟกทุกหน่วยงานทุกๆท้องที่ท้องถิ่นนะฮะ บรรเลา เจริญราษฎร์นะแม่ซุกนะ จะได้รับ ผล การพัฒนาครั้งนี้ไปพร้อมๆกันหมดทุกฝ่ายนะ เดี๋ยวถ้าจะได้วันนี้ก็ ถ้ามีอย่างมาอัปเดตต่อเดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันในคลิปต่อไปนะแต่ช่วงนี้ผมขอ เก็บภาพนิ่งไว้ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจสักหน่อยครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม